สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมศักดิ์ เชาวศิริกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยโสธร จากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงพยาบาลยโสธรได้สำรวจความสุข หรือที่เราเรียกว่า Happinometer ของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน ผลสรุปจากการสำรวจในครั้งนั้น พบว่าปัญหาของเจ้าหน้าที่เราที่เกี่ยวข้องกับความสุขตรงนี้ก็คือปัญหาทางด้านสุขภาพทางการเงิน และสุขภาพทางการผ่อนคลาย ซึ่งสองปัญหานี้ก็นำมาซึ่งการหาแนวทางในการที่จะลดความเครียดและเพิ่มความสุขของเจ้าหน้าที่เราในส่วนนี้ ในส่วนสุขภาพทางการเงินเราได้เตรียมจัดกิจกรรมในด้านการให้ความรู้ในการที่จะวางแผนการใช้จ่าย โดยมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ และเราจะจัดการประชุมให้ความรู้เหล่านี้ในเร็ววัน อีกด้านหนึ่งก็คือสุขภาพด้านการผ่อนคลาย เราก็วางแผนในการให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการกับชีวิตตนเองหลายๆเรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือการออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายก็สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่เราทำงานประสบแต่ความเครียดทั้งวันจากการให้บริการผู้ป่วย นโยบายของกระผมก็คือต้องการให้พวกเราได้มีช่องทางในการคลายเครียดตรงนี้ผ่อนคลาย โดยจะจัดให้มีการออกกำลังกายทุกวันพุธเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไป ผมก็ขอเชิญชวนเจ้าหน้าที่เราทุกคนนะครับ ได้ใช้เวลาตรงนี้มาร่วมกิจกรรมนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ทุกคน รวมทั้งหัวหน้าหอ หัวหน้าตึกต่างๆ หัวหน้างานต่างๆนะครับ ที่จะสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ขอบคุณครับ ทำไว้ก่อนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ ครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้คงจะทำให้บุคลากรของเราทำงานอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้มารับบริการและประชาชนทั่วไปนะครับ ผมขอขอบคุณคณะทำงาน นักสร้างสุขององค์กรขององค์กรทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วม ขอบคุณวิทยากรและขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ และผมก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้คงจะนำมาซึ่งความสุขคลายเครียดของพวกเรา รวมไปถึงการสร้างสุขอนามัยสุขภาพร่างกายของเราให้มีความแข็งแรงเป็นแบบอย่าง แก่บุคคลทั่วไป ผมขออนุญาตเปิดโครงการแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ชึงเปาะชึงชึงชึงปะลองปะลองปะลองปะชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึง เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกองชุดกองท่อมเป็นคู่ฟ้าหมอเป็นแช กะเดืองละกะละมังอีแม่เอาหลอบเป็นรถแห่อยู่ตีอ้อมบ้าน เทิงตีเทิงร้องห้องใส่จนไทบ้านอยากไล่เอิ้นปอยเอิ้นดา หาลังเธอก็โยนสากกะเบือมาแถมโยงว่าบักนักดนตรีใหญ่ ปะลองปะลองปะลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงขอเพลงหยังกะได้ปะลองปะลองปะลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอเลยจัดให้ทันทีขอเพลงกาแฟยินดีจัดให้ รถแห่รถอยู่ทับกะแสดงยามใดพากันมวนบทบ้าน ปะลองปะลองปะลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงขอเพลงหยังกะได้ปะลองปะลองปะลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอและจัดให้ทันทีขอเพลงกาแฟยินดีจัดให้ รถแห่รถอยู่ทับกะแสดงยามใดพากันมวนเบิดบ้าน ปะลองปะลองปะลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงขอเพลงหยังกะไดปะลองปะลองปะลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอละจัดให้ทันทีขอเพลง
ขอบคุณและเจอกันข้างหน้านะคะ โอ้ปรบมือค่ะผอบอกว่าใคร